สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับดิฉันนภาพรช่างกลและพี่บิ๊กไฟว์ใจดีค่ะในสัปดาห์นี้จะมีลมหนาวแผ่ปกคลุมอย่างต่อเนื่องเราจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะ ในช่วงต้นฤดูหนาวบางคนก็บ่นว่าอากาศหนาวเย็นไม่สะใจเลยสาเหตุก็เนื่องมาจากว่าลมหนาวที่แผ่ปกคลุมในบ้านเรานั้นมีกำลังปานกลางค่ะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่โดยจะแผ่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ของภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะจึงทำให้อุณหภูมิลดลงเพียงแค่เล็กน้อยฝนไม่มีแล้วแล้วก็จะมีลมแรงเกิดขึ้นได้ค่ะจะเห็นได้จากท้องฟ้าค่ะท้องฟ้าตอนนี้โปร่งเลยทีเดียวขณะที่ภาคใต้ค่ะยังคงมีเมฆฝนปกคลุมอยู่เนื่องจากว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนในช่วงวันที่2ถึงวันที่6พฤศจิกายนค่ะตอนนั้นค่ะจะมีลมหนาวอีกระลอกแผ่เข้ามาปกคลุมที่ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสเราจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวขณะที่ภาคใต้ค่ะยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องรับมือกับฝนที่ตกหนักรวมถึงคลื่นลมแรงอีกด้วยนะคะ โดยบิ๊กไฟว์เตือนภัยในวันนี้ค่ะเตือนภัยในพื้นที่ของภาคใต้นะคะต้องรับมือกับฝนที่ตกหนักฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะ10จังหวัดภาคใต้แถวภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะขณะที่ประเทศไทยตอนบนขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าอากาศจะหนาวเย็นลงต้องทำร่างกายให้อบอุ่นระวังสุขภาพของเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุอีกด้วยนะคะ ขณะที่ข้อมูลของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปพื้นที่น้ำท่วมในวันนี้ค่ะมี 20 จังหวัดลดลงจากเมื่อวาน 1 จังหวัดนะคะก็คือที่จังหวัดนนทบุรีค่ะโดยต้องบอกว่าในพื้นที่ดังกล่าวค่ะสถานการณ์น้ำนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าไม่มีฝนตกลงมาแล้วขณะที่ประชาชนค่ะตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนกว่า 200,000 ครัวเรือนด้วยกันรวมถึงมีผู้เสียชีวิตถึง 12 รายนะคะ มาดูกันที่สภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันหน่อยค่ะในพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนนะคะช่วงนี้ค่ะไม่มีฝนแล้วค่ะโดยในภาคเหนือนั้นมีอากาศเย็นอยู่ในตอนเช้าๆนะคะ โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสที่จังหวัดเชียงรายค่ะอุณหภูมิต่ำสุดที่ 16 องศา ส่วนที่ภาคอีสานค่ะมีอากาศเย็นในตอนเช้ามีลมแรงเกิดขึ้นอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาค่ะที่นครพนมอุณหภูมิต่ำสุดที่ 16 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนที่ภาคกลางค่ะมีเมฆในบางส่วนด้วยแล้วก็มีลมแรงเกิดขึ้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะภาคตะวันออกค่ะมีลมแรงเกิดขึ้นนะคะอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยเช่นเดียวกัน ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนอยู่ที่60%ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักในบางแห่งโดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่อยลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยในทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน60%ของพื้นที่จะเกิดฝนตกหนักที่ภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลใครเดินทางท่องเที่ยวต้องระวังฝนฟ้าคะนองและคลื่นลมแรงกันด้วยนะคะ ส่วนพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยค่ะแต่ภาพรวมท้องฟ้าแจ่มใสจนถึงปลายสัปดาห์เลยนะคะ และช่วงนี้ค่ะเข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วต้องดูแลสุขภาพของตนเองแม้ว่าบางคนจะชื่นชอบอากาศหนาวแต่สำหรับผู้สูงอายุแล้วค่ะอาจเป็นภัยร้ายต่อสุขภาพของผู้สูงอายุได้ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจหรือแม้แต่อุณหภูมิในร่างกายที่ลดลงอย่างรวดเร็วหรืออาการกำเริบเกิดจากโรคที่เกี่ยวกับการหมุนเวียนของโลหิตหรือแม้แต่เรื่องของโรคผิวหนังก็ต้องระวังเช่นเดียวกันดังนั้นบุตรหลานค่ะต้องดูแลผู้สูงอายุกันให้ดีต้องเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีความเหมาะสมกับสภาพอากาศหรือแม้แต่การสวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนะคะหลีกเลี่ยงการอาบน้ำในช่วงเวลากลางคืนค่ะเพราะว่าน้ำที่เย็นนั้นจะทำให้เส้นเลือดนั้นหดตัวได้แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพผิวของผู้สูงอายุกันด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นผิวที่แห้งแตกลายหรือว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวโดยการทาโลชั่นหรือน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะและที่สำคัญค่ะควรให้ผู้สูงอายุนั้นออกกำลังกายแบบง่ายๆแล้วก็ออกกำลังกายแบบช้าๆเช่นการเดินช้าๆวิ่งช้าๆรำมวยจีนหรือแม้แต่การปั่นจักรยานก็ได้นะคะและสุดท้ายค่ะก็ต้องให้ผู้สูงอายุรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ด้วยต้องกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่อยู่เสมอแค่นี้ก็สามารถดูแลผู้สูงอายุกันได้แล้วนะคะ มาดูสภาพอากาศในต่างประเทศกันหน่อยค่ะโดยพายุโซนร้อนนันแกที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ค่ะตอนนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปทางเหนือค่ะซึ่งพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนไปแถวมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีนในช่วงวันที่2ถึง3พฤศจิกายนแล้วด้านหน้าของพายุค่ะจะเห็นว่ามีทั้งลมหนาวมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาเมื่อพายุนั้นเจอกับอากาศเย็นแล้วก็แห้งจึงทำให้พายุนั้นอ่อนกำลังลงค่ะสรุปได้ว่าพายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนตัวไปแถวๆประเทศจีนไม่มีผลกระทบต่อบ้านเราแต่อย่างใดค่ะ มาดูสภาพอากาศรายทวีปในวันพรุ่งนี้กันหน่อยค่ะในพื้นที่ของเอเชียค่ะภาพรวมท้องฟ้าแจ่มใสนะคะที่นิวเดลีอากาศใกล้เคียงกับบ้านเราเลยค่ะอุณหภูมิต่ำสุดที่19สูงสุด31องศานะคะขณะที่ปักกิ่งอากาศหนาวมะนิลายังคงมีฝนตกโปรยปลายลงมาได้บ้างค่ะไปกันที่ยุโรปกันหน่อยค่ะที่มอสโกอากาศหนาวจัดวันนี้ถึงจุดเยือกแข็งเลยค่ะ0องศาเซลเซียสที่ลอนดอนค่ะมีฝนแล้วก็หนาวด้วยขณะที่ทวีปอเมริกาใต้ค่ะแวนคูเวอร์มีฝนแล้วก็หนาวและเมืองอื่นค่ะอากาศเย็นสบายส่วนที่ทวีปออสเตรเลียค่ะที่ซิดนีย์เมลเบิร์นออกแลนด์เวลลิงตันนะคะมีอากาศเย็นในตอนเช้าๆค่ะแล้วก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาได้ด้วยนะคะ มาดูสีสันในต่างประเทศกันหน่อยค่ะวันนี้เป็นวันฮาโลวีนประชาชนหลายคนค่ะออกไปทำกิจกรรมแต่งตัวเป็นภูตผีปีศาจแต่สำหรับที่เม็กซิโกแล้วค่ะเขามีวันแห่งความตายค่ะซึ่งกิจกรรมก็ใกล้เคียงกับวันฮาโลวีนเนี่ยแหละค่ะซึ่งจะจัดขึ้นทุกวันที่ 2 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะโดยเทศกาลดังกล่าวนะคะเขามีความเชื่อว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วค่ะจะเดินทางกลับมายังโลกมนุษย์และซึ่งกิจกรรมที่จะเห็นค่ะก็จะมีการแต่งตัวเป็นธีมของผู้ที่สูญเสียชีวิตไปแล้วหรือแม้แต่เป็นพวกโครงกระดูกต่างๆค่ะและที่สำคัญค่ะเป็นการแต่งตัวในลักษณะสีสันสวยงามเพื่อสร้างความน่าสนใจให้แก่นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นภาพรลมฟ้าพยากรณ์และพี่บิ๊กไฟว์ใจดีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ